สวัสดีครับ ที่นี่ฟาร์มสุขราชบุรีนะครับ ตอนนี้เวลา 4:30 กว่าๆเกือบ 5 โมงแล้ว แดดร่มลมตกอันนี้เรา มาแต่งทรงต้นฝรั่งกันในพื้นที่ที่ แดดร่มๆหน่อยนะฮะ หลังจากเราทำสาวต้นฝรั่งไปได้ประมาณสัก2-3 เดือน 2 เดือนกว่าๆนะ ต้นฝรั่งก็จะแตก ยอดแตกพุ่มมาพร้อมกับมีลูก เราก็จะมาแต่งทรง ให้เขาโปร่งแล้วก็เลือก ลูกไว้บางลูกนะฮะแล้วพอเรา ช็อตยอดแล้ว มันก็จะเป็นการไว้ผลรุ่นต่อไป เหมือนที่เคยทำมา <coughs> ในทุกๆปีนะครับ ลูกไหนเราไว้เราก็จะห่อ ก็รุ่นแรกนี่เราก็จะไว้ไม่เยอะครับ ต้นละประมาณแล้วแต่ฮะแล้วแต่ขนาดของต้น ต้นละ5 ลูก 10 ลูกอะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมจะทำงานไปด้วย แล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับ ลูกใหญ่ก็จริงฮะแต่นี่ เป็น เพี้ยไฟลายแดง ไถไว้เราก็ไม่เอาไว้ฮะอย่างนี้ อันนี้เป็นราสแคป ไม่เอาไว้เหมือนกัน อันนี้โหออฟดูดิ
ใช่
เวลามันสมบูรณ์ถึงขีดสุดนี่ถ้าลูกนี้มันไม่สวยนะผมจะไว้ลูกบนเนี่ยซึ่งสุดท้ายมันจะพับงอมาแต่ถ้าเราจะไว้ห่อนะเราจะทำอย่างนี้ออฟ
ไว้ตรงกลาง
ใช่ใช่เพราะว่าลูกซ้ายลูกขวามักจะเป็นลูก NN นะ แต่นี่เรามีลูกล่างเราจะเอาลูกบนทิ้งเลยเพราะว่าเราไว้ได้แค่ กิ่งละลูกเท่านั้น ผมเคยไว้เยอะแล้วออฟ รู้ไหมเป็นไง
เป็นหักหมด
กิ่งหักก็ส่วนหนึ่ง รสชาติเดี๋ยว ขนาดผลอย่างเงี้ย คือเราอ่ะตอนนั้นผมทำเมื่อ2 ปีที่แล้วเราผมก็มือใหม่ พอเราเห็นมันสวยเราก็อยากเอาไว้เนาะ
อืม
ใบเนี่ยผมยังไม่ตัดออกเลยเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่อยากให้ใบฝรั่งหล่นทักใบเลย <laughs> อยากให้มันเป็นผมพุ่มสวยๆใหญ่ๆทั้งๆจริงๆนะถ้าเราไว้ใบคือเราไม่เอาลูกนะ กับพืชชนิดนี้นะ เราต้องตัด ถ้าเราตัดยอดปั๊บเนี่ยเขาจะแตกยอดมาใหม่พร้อมกับลูก ต้องตัดต้องแต่ง พืชแต่ละชนิดมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ บางชนิดก็ทำแบบนี้อีกชนิดหนึ่งก็ไม่ได้ทำแบบนี้อีก ขอช็อต <laughs> อันนี้เอาไว้ให้ห่อใช่ไหมเนี่ย <laughs> อยู่ที่โคนเลย ผมเคยห่อแล้วลูกที่โคนสุดท้ายมันก็ให้ผลผลิตแหละ แต่บางลูกที่มันเรามองแล้วเวลามันใหญ่ปุ๊บมันจะดึงลูกไปนอนที่พื้นเลย มันก็มีนะแบบพอมันใหญ่ปุ๊บ กองอยู่กับพื้นเลย แล้วผลไม้ที่กองอยู่พื้นไม่เดียกเน่า
เน่าเร็ว
ไม่เน่าด้วยคนก็เน่าด้วยธรรมชาติเน่าด้วยคนเน่าเพราะอะไรวะคนตัดหญ้าเขาไม่เห็นไง <laughs> ปั่นกระจุยเลย ให้ทำในร่มๆไปก่อนครับ นี่ลูก บอกว่า ติดพื้นเลยลูกนี้